สวัสดีครับผมผมสมชายจากโชว์รูมรถบ้านสมชายนะครับ วันนี้ผมจะจะมีรถ Isuzu สี่ ประตูออโต้ปี สองพันสิบห้า นะครับ จะมานำเสนอนะครับ เดี๋ยว เราจะไปดูรีวิวรถ เรื่องของโครงสร้างก่อนนะครับ อ่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมเปิดประตูอัจฉริยะนะฮะ อันนี้กุญแจรีโมทอยู่ไหนเอ่ย อันนี้เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ นะครับ อ่า อันนี้เปิดอัตโนมัตินะฮะ เพราะว่าตัวกุญแจรีโมทอยู่ที่ตัวผมนะฮะ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ห้องเครื่องกันก่อนนะครับ อ่า ห้องเครื่องมาดูครับคานหน้านี่เดิมๆนะฮะ น็อตไม่เคยแกะนะครับ นะฮะ หมุดดำนะครับ อ่า ดูน็อตฝากระโปรงนี่ไม่เคยแกะไปทำสีนะฮะ คันนี้ผมดูดูรอบรอบนอกหมดแล้วนะครับ คันนี้รถไม่เคยทำสีเลยสักชิ้นเลยนะครับ นี่ฮะ ดูฮะ สังเกตดูที่น็อต อ่า ดูรอบๆเลย น็อตทุกตัวนะครับ อ่า ซูมเข้าไปใกล้ๆเลย อ่า ฝากระโปรงนี่ ฝากระโปรงเดิมนะครับ อ่า มีติ๊กเกอร์อยู่ครบ รถสภาพเรียบร้อยมาก เพราะว่าคันนี้ผมเพิ่งนำเข้ามานะฮะ เป็นรถใหม่เลยนะครับ อ่า อันนี้ กันชนเดิมๆนะครับ อาจจะมีรอยนิดหน่อยฮะ ตรงนี้นิดนึง นะครับ อ่า ดูรอบนอก รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Highlander นะครับ เครื่อง สามพัน นะครับ ออโต้ครับ ภายในก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ อ่ะ มาดูฝั่งนี้นะฮะ เม็ดอาร์คนี่อยู่ครบนะครับ เดิมๆหมดนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรารีวิวเฉพาะรอบนอกกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยพาไปดูภายใน อ่า น็อตทุกตัวเดิมหมดเลยนะครับ อ่ะ ดูได้ฮะ ดูทั้งประตูฮะ ซีลประตูนะฮะ รถไม่เคยทำสี อ่า เดิมๆหมด โอเคนะครับ ประตู หลังซ้ายนะครับ อ่า อันนี้รถไม่เคยเคลียร์สีนะฮะ ดูตรงนี้ฮะ เดิมๆหมดนะครับ ฝาท้ายอาจจะมีรอยนิดนึงฮะ ตรงนี้ด้านนี้นะครับ รุ่นนี้จะมีกล้องหลังนะครับ อันนี้กล้องหลังนะครับ อ่า อันนี้นะฮะ ดูน็อตไม่เคยแกะทำสีนะฮะ สองด้านเลยครับ ซูมเข้ามาใกล้ๆ อ่า โอเคนะครับ มาดูด้านนี้นะฮะ กระบะด้านซ้ายอาจจะมีรอยนิดนึงตรงนี้นะครับ อ่าแทนนะครับ กระบะนะฮะกระบะเดิมนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับ รถไม่เคยเจียสีนะฮะ ส่วนประตูด้านหลังด้านนี้นะฮะมาดู เม็ดอาร์คกันอยู่ครบนะครับเดิมๆโอเค ประตูด้านนี้นะครับ อ่าเม็ดอาร์คอยู่ครบ เดิมหมดเลยนะครับ คันนี้มีสมุดคู่มือเช็คศูนย์ด้วยนะครับ อ่า เล่มเบลเลอร์เลยนะครับ นะฮะกุญแจ เราเช็คศูนย์ตามระยะนะครับ อันนี้เป็นคู่มือการเช็คศูนย์ เข้าตามระยะเลยนะครับ นะครับอันนี้ฮะอันนี้ล่าสุด
ขายดีด้วยค่ะ
อันนี้เอ่อของเจ้าหน้าที่ของขายดีนะฮะเข้ามาตรวจสอบรถให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ของเราได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ นะฮะอันนั้นใบเช็ค นะครับแล้วก็ เราจะมีการล้างตู้แอร์ด้วยระบบไอน้ำฮะเราล้างไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ก่อนคุณลูกค้าจะออกเราก็จะแถมการอบโซนให้ด้วยนะครับ อ่ะซูมเข้ามาดูน็อตแต่ละตัวนะฮะแต่ละจุด โอเค